พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ราคาหุ้นบวกแรง ทำนิวไฮในรอบ เก้า เดือน พร้อมด้วยแรงซื้อหนาแน่นเข้ามาสนับสนุนมากกว่าปกติ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ก่อนจะบวกขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สองบาทสี่สิบหก สตางค์ หรือบวกขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน หรือว่า TVT ประกอบธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์และรายการบันเทิง รวมถึงรับบริหารศิลปิน ผลิตและจำหน่ายพ็อกเก็ตบุ๊กและขายสื่อโฆษณา TVT เพิ่งจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อกลางปีก่อน หลังจากนั้นก็โชว์กำไรโตแบบก้าวกระโดดโดยในปี ห้าแปด ทำกำไรได้ ห้าสิบ ล้านบาท โตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี ห้าเจ็ด ส่วนไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรได้ ยี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากฐานรายได้เพิ่มขึ้นจากการรับจ้างผลิตรายการและละคร เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา TVT เพิ่งจะประกาศจัดตั้งบริษัทร่วมทุน ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่อ Brick Brain เพื่อเน้นรับจ้างผลิตสื่อโฆษณา รายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาชัดเจนในวันนี้ กำลังคาดหวังว่างบในไตรมาสที่ สอง น่าจะออกมาดี และตลาดกำลังลุ้นการฟื้นตัวของเม็ดเงินโฆษณา ที่จะช่วยผลักดันให้ครึ่งปีหลัง TVT จะได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากบริษัทร่วมทุนที่จัดตั้งขึ้น ขณะที่มุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คาดว่ากำไรในไตรมาสที่ สอง จะทำได้ สิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และจะโดดเด่นในครึ่งปีหลัง เนื่องจากรับรู้รายได้จากการผลิตรายการและละครจำนวนมาก ทำให้ปี ห้าเก้า คาดว่าจะมีกำไรสุทธิ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท โตถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสำคัญของการเติบโตมาจากรายได้ของการรับจ้างผลิตที่ช่วยลดการพึ่งพิงรายได้จากโฆษณา นอกจากนี้ TVT ยังเตรียมเปิด สาม สตูดิโอใหม่ในเดือนสิงหาคม ซึ่งจะช่วยลดค่าเช่าสตูดิโอได้ปีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท ราคาพื้นฐานที่โบรกเกอร์ให้ไว้อยู่ระหว่าง สองบาทหกสิบ สตางค์ถึง สาม บาท ซึ่งถือว่ายังมี upside พอสมควรจากราคาบนกระดาน แต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือการฟื้นตัวของเม็ดเงินโฆษณาที่ล่าสุดในเดือนมิถุนายนยังคงหดตัว แม้จะมีฟุตบอลยูโรมาช่วยก็ตาม ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าในเช้าวันนี้ราคาหุ้น TVT ขึ้นมาทดสอบแนวต้านหลักที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์ จึงเป็นจังหวะของการขายทำกำไรออกไปก่อน และหากราคาย่อตัวไปที่แนวรับ สองบาทสามสิบ ถึง สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ จึงซื้อเก็งกำไรอีกครั้ง เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านใหญ่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ ในกรอบการลงทุน สอง สัปดาห์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์